Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทำไงคะ ยกมือทำไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่เปิ้ลนะคะสะใภ้สวีเดน
ตอนตอนนี้เราทำตอนนี้เรา
กับน้องเซรีน่า
ตอนนี้เราทำกับข้าว
ตอนนี้เราทำกับข้าว โอเคค่ะ วันนี้นะ อย่างที่บอกนะ ตอนนี้จะบอกว่าคือแม่เปิ้ลอยู่กับน้องเซนะคะ ยังว่างอยู่ ยังว่างอยู่หมายความว่า ช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วงรอ รอกำหนด เอ่อ รอ รอไปผ่าคลอดนะคะ จริงๆเปิ้ลได้วันผ่าคลอดแล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะไปเจอคุณหมอเนี่ย ไม่วันที่เก้าก็วันที่ เอ่อ จะได้ผ่าไม่วันที่เก้าก็วันที่สิบพฤษภาคมจะถึงเนี้ยค่ะ เร็วๆนี้เลยอีก สี่ห้า วันแล้วนะคะ เดี๋ยววันจันทร์หน้าก็จะไปหาคุณหมอแล้วไปตรวจ แล้วก็พูดคุยมีเซ็นเอกสารก่อนผ่าคลอดนิดหน่อย แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่างทุกคนคือว่างมาสองเดือนแล้วเนาะ แล้วก็ ช่วงนี้อย่างที่บอกมันจะตื่นเต้นมากหน่อย เพราะว่าแม่เปิ้ลครบรอบสามสิบแปดสัปดาห์แล้วค่ะ
แล้วก็แล้วก็ แล้วก็มันขายมันขายเออเออหมู
ฮะ ลูกสาวอยู่นี่ ลูกสาวพามา
หมูสับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร เอาพามาเล่นของเล่น พามาเล่นของ
มันมันคือ มันเรามีหมูสับใส่ข้าวกับหมูแล้วก็ไข่แล้วก็แล้วก็ใส่พริกแล้วก็ แล้วก็แตงกวา
โอเค ผัดหมูใส่ไข่ใช่ไหมคะ น้องเซขายของใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค ให้มาม่านั่งรอใช่ไหมคะ
โอเค
ทำไมผมมันยาวอย่างนี้ล่ะลูก ผม ผมติดกิ๊บมันมันยาวอย่างนี้ <laughs> อ้าว ทำไมใส่แว่นตาล่ะ <laughs> มันร้อนเหรอ มันแดดร้อนเหรอ
ใช่
เท่ๆ คูลๆอย่างเราเนาะ อ้าว ทำ cooking เลยค่ะ ทำเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวมาม่ารอค่ะ
นั่งรอโอเคไหม
นั่งตรงไหนคะ
นั่งตรงนั้นที่ได้นั่ง
<laughs> โอเค ให้แม่นั่งรอนะ
ใช่โอเค
เอาน้ำส้มให้ด้วยนะคะ อยากกินน้ำส้ม
จะใส่น้ำส้มด้วย
อืม
ที่แอร์กับข้าว
อ่ะโอเคค่ะ
โอเคไหม
ทำไมแม่ค้าน่ารักจังเลยวันเนี้ย
อืม
<laughs> แม่ค้าน่ารักจังเลย
ใคร ก็ขายมันมันเล็กจังเลยเซนเล็กแล้วก็สตีเวนเล็ก
โอเคโอเค
แล้วก็สตีเวนสตีเวนเอ็มสตีเวนยังไม่คลอดสตีเวนต้องโตก่อน
น้องยังไม่คลอดลูก น้องยังไม่คลอด ถามทุกวันเมื่อไหร่น้องจะคลอด เอาเร็วๆทำสิคะ
โอเค
ทำเลยค่ะ
แล้วก็
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณแอนนา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บรรยากาศให้ชมบรรยากาศก็คือบรรยากาศบ้านที่อยู่นี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหน เออเป็น เอ่อ ลานสนามเด็กเล่นข้างบ้านเราเองนะคะอากาศดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายทวด
สวัสดีค่ะยายทวด สวัสดีค่ะคุณยายพี่ๆที่ไทยแลนด์ใช่ไหม
สวัสดีค่ะปักกี้
<laughs> พูดไปทั่วเลย สวัสดีค่ะไปทั่วเลยเนี่ยวันเนี้ย เอา <laughs> รอลุ้นค่ะ ใช่ค่ะ รอลุ้นมากเลย
กับแล้ว เอาแตงกวาไหม
เอาค่ะ มาม่าชอบแตงกวา
เจชอบแตงกวาด้วย
เออใช้กินได้ใช่ไหม ชอบอะไรที่สุดแตงกวา
เอเชชอบไข่กับแตงกวากับข้าวใส่
กับข้าว
ใส่แม็กกี้
ใส่ซอสแม็กกี้ <laughs> ทำไมกินง่ายจัง กินแค่เนี้ย
ใช่
อิ่มเลยเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวอิ่ม
<laughs> <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพี่รัชดาพรค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะเลยยายเมียว
เออ <laughs> ที่สวัสดีทุกคนเลยนะ
สวัสดีค่ะยายยายแจม
ยายเจียมสวัสดีคุณยายที่ไทยค่ะ คุยกันนะ เออเอาแม่นั่งรอนะ อย่างที่บอกรอลุ้นว่าจะปวดท้องก่อนไหม แต่ว่าอันนี้เป็นลูกคนที่สองแล้วเนาะ คือโอ๊ยนั่งก็ยาก ลูกคนสองเนาะ ก็คืออย่างท้องแรกเปิ้ลก็ผ่าคลอดมาที่ไทย แต่นี้มันจะเล่าให้ฟัง ระหว่างนี้ คือจริงๆอ่ะหลายคนถามเปิ้ลนะว่า เฮ้ยได้ทำไมเอ่อได้ผ่าคลอดที่สวีเดนใช่ไหมเพราะว่าจริงๆสวีเดนเป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่เขาจะให้เอ่อการคลอดลูกน่ะจะเป็นธรรมชาติมากที่สุดหมายความว่าการที่เราจะได้แบบผ่าคลอดที่สวีเดนอ่ะไม่ไม่ใช่แบบเขาบอกอ่าอันนี้คือพี่ๆเขาเล่ากันมาเนาะไม่ใช่เรื่องง่ายนะคือต้องไปคุยกับหมอต้องแบบเขาถามทุกรอบเลยนะคะ เวลาเราไปพบกับพยาบาลผดุงครรภ์อ่ะเขาจะถามว่าเรายังยืนยันเหมือนเดิมไหมว่าจะผ่าคลอดนั่นนี่ไหมจะคลอดธรรมชาติไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆด้วยความที่เปิ้ลมีความกลัวว่าแบบ กลัวเจ็บท้องกลัวหลายอย่างกลัวการคลอดธรรมชาติอะไรเงี้ยเราก็จะ เราก็คุยกับคุณหมอได้โดยตรงนะคะ ก็คือเราคุยกันมาก่อนหน้านี้เป็นเป็นหลายเป็นเดือนแล้วแหละเป็นเดือน ไปไหนอะลูก นะคะ เราก็คุยกันกับคุณหมอว่าเรายังยืนยันนะคะ ว่าเออถ้าผ่าคลอดได้ผ่าคลอดกลัวจะเจ็บสองต่อกลัวจะเจ็บแบบเจ็บคลอดลูก แล้วก็ลูกไม่ออกแล้วก็ต้องผ่าคลอดอะไรอุ๊ยมันหลายอย่างเพื่อนแบบคือแบบเหมือนขี้กลัวไปเลยแล้วเราคลอดสวีเดนครั้งแรกด้วยเพราะว่าครั้งแรกที่เปิ้ลคลอดน้องเซรีน่านะคะเปิ้ลคลอดที่ไทยเนาะก็อันนั้นก็ไม่ยากเท่าไหร่ก็คือแบบเราตัดสินใจผ่าคลอดที่ไทยอยู่แล้วที่ไทยส่วนใหญ่ก็จะผ่าคลอดเนาะ เอ่อแล้วที่นี่ก็คือ ที่นี่ก็คือโชคดีคือโชคดีดีหน่อยคุยกับคุณหมอได้ง่ายนะคะ คุณหมอที่ไปพบก็ เขาก็ไม่ได้ถามอะไรมากเขาก็คือ ถามว่าเรายังยืนยันไหมผ่าคลอดไหมเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็บาย
เราเราก็บอกเรากลัวการคลอดธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่เคยด้วยแล้วเราเนื่องจากผ่าคลอดครั้งแรกเราก็คืออยากจะผ่าอะไรเงี้ยเปิ้ลก็พูดไปแล้วก็โอเค คุณหมอเขาก็มีให้เซ็นหนังสือว่าเออผ่าคลอดได้กำหนดที่นี้จะบอกว่ากำหนดวันคลอดอ่ะเปิ้ลเพิ่งได้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาคือเมื่อวานสองวันก่อนเองที่ผ่านมาเองค่ะว่าจะกำหนดคลอดเป็นวันนี้นึกออกไหมคือไม่ได้แบบรู้ล่วงหน้าอะไรนานขนาดนั้นคือคุณหมอเขาจะแบบ ให้ไปโรงพยาบาลนะอ่าแล้วก็ถ้าไม่มีเคสเคสฉุกเฉินหรือว่าเราไม่ได้ปวดท้องฉุกเฉินเขาอาจจะผ่าให้วันนั้นหรือถ้ามีเคสฉุกเฉินเข้ามาอาจจะเป็นผ่าให้วันรุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากใส่ แล้วก็แม่ แม่ อยากใส่เอออยากใส่เอออยากใส่
หืม แล้วก็เลือกไม่ได้ด้วยนะเลือกวันไม่ได้คุณหมอเลือกให้ค่ะ
เออ อยากใส่แม็กกี้หรือว่า พริกหรือว่า ketchup หรือว่าเออเออซอส หรือว่าเออเกลือ
จะใส่ทุกอย่างเลยลูกใส่เขาใส่ปรุงรสทุกอย่างเลยเห็นแสดงว่าน้องเซเห็น
หรืออยากอยาก
ใส่แม็กกี้ใส่พริกด้วย
อยาก อยากอยากใส่กุ้งไหม
กุ้งเอาใส่กุ้งด้วยแม่ชอบกุ้งค่ะสวัสดีคุณพี่เพนนีสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอให้แข็งแรงขอบคุณ
แล้วก็อยากอยากใส่เอ่ม
อยากใส่อะไรอีก
อยากใส่
ผมไม่ปิวอย่าง
อยากใส่เอ่อไข่
เอาด้วยค่ะผัดไข่เอาไข่ดาวไข่เจียวด้วยค่ะคนงามบรรลัย
แล้วก็แล้วก็อยากใส่
คนงามจุ๊ด
อยากใส่ผักแล้วก็ แล้วก็
ใส่เลยใส่ผักให้แม่ด้วย
ใส่ใส่ผักแล้วก็แตงกวาเอาเอาผักกับแตงกวาได้ไหม
ได้ได้นี่เอาผักนี่ <laughs> โอ้ยตายเอาเอาผัก
กับแตงกวา
<laughs> ดีหน่อย น่ารักไหมคะน่ารักจังเลยพี่ๆเขาชมนะ
อ่ะ
เอาอะไรอ่ะ เอาเร็วทำเสร็จยังนี่ทำหลายนานแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ไม่ได้กินนะ
<laughs>
นั่งรอ
โอเคนั่งรอนั่งรอ <laughs> น้องเซพูดไทยชัดเลยขอบคุณค่ะ
กับแม่เปิ้ลได้
พูดชัดอยู่พูดกับแม่ทุกวันพยายามให้พูดค่ะ
คุยกับคุยกับแม่เปิ้ลได้
โอเคหนูพูดไทยชัดมากเลยลูกน้องเซพูดไทยกับแม่ทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่น้องเซรู้ภาษาไทยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่รู้ภาษาไทยกับกับ svenska
ภาษาอังกฤษรู้ไหม
ใช่ใช่ใช่รู้อังกฤษด้วย
เซรู้อังกฤษด้วย <laughs> รู้หมดรู้สามภาษาเลยเหรอ
ใช่
เออทำไมเก่งแท้
ใช่ใช่รู้สีสปา
ซี
spanska
spanska อะไรอะ ภาษาอะไรอีก spanska แม่ไม่รู้เลย
เอ่อ
<laughs> รอ รอลุ้นรอลุ้นว่าจะ
นั่ง
อะไรลูกมามานั่งก่อนนั่งก่อนเดินไปหลายที่มามาปวดท้องแล้วเนี่ย
นั่ง
เริ่มละเริ่มช่วงนี้ก็คือคุณ ป๊าป๊าก็บอกให้อยู่บ้านไม่ไปไหน ให้อยู่
แม่ รู้ไหมฉันจะซื้อดอกไม้ฉันจะนั่งแล้วก็ซื้อดอกไม้
เออ แต่ท้องนี้ดีหน่อยไม่เหมือนท้องแรกท้องแรกอะมันจะบวมมากทั้งตัวเลยท้องนี้คือไม่ค่อยบวมเท่าไหร่ไม่ค่อยบวมคือรู้สึกเลยว่าเท้า อะไรหรือว่าอาจจะบวม แต่มันไม่ค่อยบวมเท่าท้องแรกเท่าที่รู้สึกนะคือรู้สึกว่าโอเค นะ <laughs> รู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะก็นั่นแหละเดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะทำวิดีโอตอนแบบไปผ่าคลอดที่แต่ว่าคนหลายคนก็ทำ ไปผ่าคลอดโรงพยาบาลแต่แต่เดี๋ยวเอาวิดีโอมาให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่าโรงพยาบาลที่นี่เหมือนคือรัฐบาลโรงพยาบาลแม้จะเป็นโรงพยาบาลรัฐนะก็เหมือนโรงพยาบาลเอกชนเลยค่ะ
เอาอันนี้ได้
ดีงามคลอดเดี่ยวห้องใครห้องมันเลย
จับได้อันนี้อันนี้เอาไว้ให้ให้ล้างมือจับได้
ฮะ
จับได้
จับได้ หนูจะไปไหนหนูหนูแม่ค้าทำกับข้าวเสร็จแล้วเหรอคะ
ไม่
เอ้า
มันมีแค่นิดเดียว
วันนี้แค่นิดเดียว <laughs> ค่ะตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงเที่ยงกว่าเที่ยงครึ่งนะคะน่าเพิ่งดูเวลานาฬิกาล่าสุดก็ที่สวีเดนเวลาจะห่างจากไทยช้ากว่าไทยประมาณห้าชั่วโมงนะคะช่วงนี้อยู่ช่วงหน้าร้อนเวลาหน้าร้อนก็จะห่างจากที่ไทยห้าชั่วโมงนะคะ เนาะที่ที่นี่ก็เหมือนกันไม่ได้มีอะไรมากก็คือถ้าผ่าคลอดก็มีวันกำหนดคลอดแล้วก็ไปก่อนล่วงหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะไปเตรียมตัวอยู่โรงพยาบาลน่าจะประมาณหนึ่งคืนหรือสองคืนคุณหมอบอกแค่นี้เองไม่ได้อยู่นานแต่เพิ่นจำไม่ได้นะว่าที่ไทยตอนนั้นอยู่น่าจะอยู่ไทยยังน่าจะอยู่โรงพยาบาลประมาณ สองหรือสามคืนนี่แหละนะคะประมาณนี้ โอเคอุ้ยมีสายเข้าโอเคเดี๋ยวเพิ่งป๊าป๊าโทรมา <laughs> ป๊าป๊าโทรมา โอเคน้องเซไปไหนคะลูก เซน่าเล่นนะเล่นอยู่เนี่ยวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนน้องเซนะคะ ไม่ได้ไปโรงเรียนช่วงพอดีมีน้ำเหมือนมีน้ำมูกก็เลยให้นางหยุดอยู่บ้านอยู่กับแม่ แม่ก็ไม่ได้ไปไหนด้วยก็เลยโอเคได้อยู่กับลูกด้วยค่ะ ก็นั่นแหละเนาะเดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นยังไงก็ช่วงนี้ก็ น่าจะ น่าจะ น่าจะแบบ โอเคอยู่ยังไม่ค่อยได้ปวดท้องไม่ค่อยได้อะไรมากนะคะ ทุกคนค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะ <laughs> ไปนู่นไปนู่นน้องเซอยู่นู่น ขอบคุณที่ที่ที่แบบเป็นกำลังใจส่งมาให้ยังเหมือนเดิมนะคะยังแล้วก็ยังมีเอ่อน้องๆพี่ๆหลายคนที่ส่งข้อความเกี่ยวกับสายฝอมาหลังบ้านนะคะหลังทั้งหลังบ้านหน้าบ้านแล้วก็เรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ก็ยังมีอยู่นะถึงแม้เปิ้ลไม่ได้สอนสดแต่จะมีคอร์สออนไลน์ที่เป็นคลิปวิดีโอสอนบรรยายซึ่งคอร์สเรียนตอนนี้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นคอร์ส วี ไอ พี เรียนหาแฟนฝรั่งในในเว็บไซต์หาคู่ไม่ได้หาให้นะแต่เป็นการแบบเรียนรู้เทคนิควิธีการหาแฟนในเว็บไซต์หาคู่รวมไปถึงคอร์สภาษาอังกฤษที่เปิ้ลอยากให้เรียนมากๆคอร์สสนทนาภาษาอังกฤษคอร์สพื้นฐานลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดครึ่งราคาทุกคอร์สเรียนเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะคะมีหนังสือประกอบการเรียนให้ด้วยทุกอย่างอันนี้ยังแบบยังแบบ inbox เข้ามาสอบถามขอรายละเอียดได้นะคะทุกคนเนาะ แล้วก็อะไรนะคอร์สเรียนภาษาอังกฤษมีแถมฟรีคอร์สสอนหาแฟนฝรั่งด้วยเรียนภาษาด้วยอยากให้ได้แฟนด้วยนะคะแถมหลายอย่างเลยเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้สอนสดแล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่แบบว่าเราครูเปิ้ลสอนแล้วบันทึกคลิปวิดีโอภาษาอังกฤษไว้นะคะแล้วก็ให้ก็ มีหนังสือประกอบการเรียนเรียนเรียนที่ไหนก็ได้บทเรียนไม่จำกัดนะหลายคนบอกว่าครูเปิ้ลเรียนได้จำกัดไหมหนึ่งปีไหมอะไรอย่างเงี้ยที่เขาเคยไปเคยมาถามว่าไม่ใช่นะของครูเปิ้ลนี่คือสมัครหนึ่งครั้งนะคะคุณมีหนึ่งขอแค่มี Facebook เข้าไปหนึ่ง Account เอา Account เราเข้าไปในกลุ่มปิดเรียนมีคลิปวิดีโอสอนบรรยายแล้วเรียนได้ตลอดชีพไปอยู่ต่างประเทศได้แฟนฝรั่งอยากไปไหนมีหนังสือเล่มนึงนะคะครูเปิ้ลส่งให้อ่าในที่ไทยอ่ะ ไปเรียนที่ไหนคือขอให้ Facebook มันยังทำงานอยู่แค่นั้นนะคะเออแล้วก็เอ่อนั่นแหละบทเรียนเก็บไว้ได้ตลอดชีพไม่มีวันหมดอายุเรียนซ้ำได้ตลอดจนกว่าจะเข้าใจไม่ไม่ใช่แค่ว่าหลักสูตรหนึ่งปีสองปีไม่ใช่นะคะของครูเปิ้ลสมัครแล้วคือเอาเลยเอาให้ได้เต็มที่แต่ว่าขอให้มีเวลามาเข้าเรียนเถอะเพราะว่าคอร์สเรียนออนไลน์มันมันจะต้องมันจะต้องเอาตัวเองเข้าไปเรียนจริงๆนั่งเรียนจริงๆนะคะ เนาะโอเคอะใครสนใจก็ inbox มาเพราะว่าเอ่อก็ยังจะมีรายละเอียดอยู่หน้าเพจนะคะยังมีอยู่ถ้าเกิดแบบเฮ้ยเอ่อมันไม่ชัดเจนครูเปิ้ล inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะแล้วก็หรือว่า add ไลน์ส่วนตัวครูเปิ้ลมาก็ได้ค่ะน่าสนใจจังดีจังน่าสนใจยินดีค่ะยินดีค่ะ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เนาะก็เพราะว่าเราไม่ได้สอนสดแล้วมาสักปีแล้วก็คือก็เลยให้เป็นคอร์สเรียนแบบลดราคาไปเลยครึ่งราคาไปเลยค่ะ บรรยากาศดีไหม ที่ไทยแลนด์เป็นยังไงบ้างคะ ที่นี่ก็มันเห็นว่าแดดออกนะ แต่หนาวนะคะ หนาวนะเนี่ย ต้องใส่สองชั้น หนาวอยู่ประมาณ อากาศอยู่ประมาณ สิบ สิบเอ็ด องศา หนาวค่ะ หนาวแต่อากาศดี ใครมาเที่ยวสวีเดนช่วงนี้นี่คือดีมากเลยนะ นะ เรื่องตอนช่วงนี้ดีมากเลย หนุ่มๆอาจจะการันตีมาเที่ยว หรือว่าขอวีซ่าท่องเที่ยวสวีเดน หรือแบบว่าถ้าเกิดใครได้แฟนสวีเดนเนาะ ใครมีแฟนสวีเดนก็มาคุยกันนะคะ ได้แฟนสวีเดนหรือประเทศไหนก็ได้นะคะ โซ- โซน โซนไหนก็มาคุยกันได้เนาะ ก็อย่าลืมก็อย่าลืมว่ามันต้องคุยต้องเจอกันก่อน บางคนหลายลูกคนลูกศิษย์หลายคนเจอกันที่ไทยแลนด์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนค่ะ อืม อยู่ที่นี่ไม่มีอะไรสวีเดนเป็นเมืองที่แบบ
ใส่พริกพริกพริก
ฮะ
ใส่พริก
ใส่พริก เออ ใส่พริก แม่ค้ายังไม่เสร็จเลยอยู่ทางนู้น
เราต้องใส่แค่อันเดียวแค่พริกต้องใส่แค่อันเดียว
ใส่เยอะๆสิ แม่ชอบเผ็ดๆ
เราต้องกินแค่เราต้องใส่เยอะแล้วก็เผ็ดแล้วก็มาแล้วก็คนแล้วก็เดี๋ยวมันเป็นเดี๋ยวมันเผ็ดเยอะจังเลย
เอาทำทำ โอเค เอาใส่แค่สามเม็ด เอาใส่แค่สามเม็ดเท่านั้น
สามเม็ดโอเค
เออ เอาพริกแค่สามเม็ดไม่เอาเยอะ
ปลิบปลิบปลิบ
โอเค ค่ะ <laughs> โอเค
ผมผม
เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ เอ่อ เอ่อ มีแฟนต่างชาติ อยากมีแฟนต่างชาติ หรืออะไรยังไงนะคะ ที่สวีเดนเนี่ย หนุ่มๆสวีเดนก็จะคล้ายๆกับไทยนะ ว่ารู้สึกนะ ง่ายๆ ใจดี รักครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย
แม่ อยากใส่พริกอีกทีหนึ่งไหม
จ๋า ใส่ ใส่เลยลูก แต่ว่าบางคนก็มีเหมือนไทยนั่นแหละ มีทั้งดีไม่ดี มีทั้งแบบ เพราะว่าสวีเดนมันไม่ได้แบบคนสวีเดนอย่างเดียว สวีเดนเนี่ย เอ่อ เป็นประเทศหนึ่งนะที่รับผู้อพยพเข้ามา หมายความว่าประเทศสวีเดนเนี่ยหลากหลายสัญ หลากหลายเชื้อชาติ ไม่ใช่สัญชาติสิ หลากหลายเชื้อชาติเหมือนกัน มีทั้ง โอ้ เยอะเลย อย่างแถวเนี้ยที่เปิ้ลอยู่นะ ก็มีทางแขกขาว ลาติน อินเดีย อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยนะคะ คือขนาดไทยละเอเชียก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย คือหลากหลาย เขาเรียกว่าสวีเดนเป็นอีกประเทศหนึ่งที่หลากหลายเชื้อชาติ เพราะว่าสวีเดนเป็นหนึ่ง หนึ่งในประเทศที่รับคนอพยพหรือผู้คนอพยพเข้ามาดูแลในประเทศซึ่งมันมีมานานแล้ว เพราะฉะนั้นสวีเดนอาจจะมาจาก อาจจะเป็นแบบ คือ คือลักษณะคนสวีเดนหรือหนุ่มสวีเดนแต่ก่อนเพิ่งเคยคิดเนาะว่าจะต้องเป็นแบบว่าตาสีฟ้าผมบลอนด์ทองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาดูจริงๆอ่ะก็จะมีทั้งหน้าคมเข้ม เอ่อ เป็นฝรั่งจมูกโด่งผมดำผมน้ำตาลอะไรอย่างงี้มีเยอะนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ โซนละติน โซนเยอรมัน โซนสเปน โซนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะหลากหลายเชื้อชาติมากนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นคนสวีเดนก็มีทั้ง ง่ายๆอ่ะมันเหมือนว่าคนไทยเรานี่แหละทั้งดีไม่ดีค่ะทุกคนค่ะมีดีทั้งดีไม่ดีต้องค่อยๆดูไปได้ดีก็ดีไปแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วนะคนสวีเดนจะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆไม่ได้แบบหวือหวาไม่ได้อะไรเพราะว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยมันมีอะไรให้พร้อมมันมีรัฐสวัสดิการมันอะไรที่มันไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องแบบออกนอกกรอบมากอ่ะนั่นคือคนสวีเดนจริงๆเลยนะคะคือไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเอื่อยจนเฉื่อยจนแบบบางทีแบบโอ้ ไม่ไหวอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียนะแต่เปิ้ลก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นแบบ slow life ดี ง่ายๆใช้ชีวิตแบบเออ เนี่ยขนาดจริงๆเนี่ยจริงๆถ้าอยู่บ้านเรานะเปิ้ลได้ออกคือ ตอนรอคลอดผ่าคลอดนี่ดิฉันเดินเที่ยวเดินเดินสายกินเดินเที่ยวจนถึงก่อนวันคลอดอ่ะสวีเดนนี่คือแบบไม่มีที่จะไปเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้จะไปไหนไม่ค่อยมีที่ไปที่เที่ยว
แม่ แม่จะเอาแว่นตากลับมาม่าได้ไหม
ได้ค่ะฝากแม่ไว้เนาะ
ใช่
โอเคโอเค
แล้วคนหิวน้ำ
หิวน้ำแล้วเหรอ หิวน้ำนี่ไงขวดน้ำน้อยน้องหนูหิวน้ำแล้ว <laughs> หิวน้ำแล้วเหรอนี่อยู่นี่ค่ะน้ำเอาขวดน้ำขวดน้ำน้อย เอาคุยกับพี่เอา
เปิดไม่ได้
เอาน้องเซถือมือถือให้แม่สิถืออย่างนี้ถืออย่าเพิ่งกดอะไรนะคะให้ถือไว้ก่อนอ้าวหมุน
เปิดได้ ป้า
<laughs> กินน้ำเพิ่มพลังก่อน โอเคก็เดี๋ยว มาเล่าให้ฟังใครมีคำถามหรืออะไรยังไงอยากรู้เรื่องของการเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าสอบถามเรื่องหัวใจเรื่องสายฝอต่างๆถ้าไหนเปิ้ลช่วยได้เอ่อช่วยตอบได้หรือให้ความรู้จากประสบการณ์ที่มีนะคะยินดีมากๆเลยนะคะ
แม่ แล้วก็ต้องต้อง
inbox เข้ามาได้
ต้องกินต้องต้องปิดให้มันแน่นแน่น
อ่าปิดเลยลูกปิดให้มันแน่นๆมันจะได้ไม่หกเนาะ
ปิดให้มันแน่นแล้ว
โอเค
ไม่ใช่อันนี้
ใส่เป๋าแม่นะ
นะ
เอาไม่เป็นไรวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน <laughs> แม่ค้าพูดมากหิวน้ำเลยหิวน้ำเลยลูกไปพอยังไปหรือยัง
ยามา
จะไปซื้อไอศครีมหรือยัง เอาไอศครีมมาหลอกล่อ <laughs> โอเคค่ะใครมีใครมีคำถามอะไรอยากถามอยากคุยกันไหมขอบคุณมาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อนกันให้ไม่เหงา เพื่อนๆเขาก็ทำงานกันหมดแล้วก็เราก็แบบว่าอยู่เอ่อเรียกว่าไงอ่ะไม่อยากขับรถไปไหนไกลนะคะเริ่มแบบว่า เริ่มแบบใกล้ละใกล้วันละใกล้อาทิตย์หน้าตอนนี้ก็ประมาณสามสิบแปดสัปดาห์แล้วค่ะสามสิบแปดวีคละสามสิบแปดวีคกี่วันห้าวันแล้วค่ะใกล้จะวีคสามสิบเก้าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยสามสิบแปดวีคนี่ได้ผ่าคลอดแล้วนะทุกคน เนาะแต่บ้านนี้คือถ้าเป็นคลอดธรรมชาติก็จนกว่าจะเจ็บท้องคลอดอ่ะบางคนสามสิบ บางคนมีพี่ที่ว่ารู้จักแบบสามสิบแปด สามสิบเก้าสัปดาห์ยังไม่ปวดท้องเลยนู่นไปคลอดวีคใส่สี่สิบก็มีอะไรอย่างเงี้ยของเปิ้ลก็ถ้าเป็นกำหนดผ่าคลอดก็ได้เป็นวีคสามสิบเก้านะคะวีคสามสิบเก้าวีคสามสิบแปดจริงๆตอนท้องแรกก็คือผ่าคลอดสาม สามสิบแปดสัปดาห์ท้องนี้เขาก็นู่นแหละรอจนกว่าจะแบบอื้อหือรอรอจนกว่าจะแบบลูกพร้อมจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคขอบคุณมากนะคะทุกคนอยู่เป็นเพื่อนกันนะ ไปแล้วนะทั้งนั้นแม่ค้าน้อยแม่ค้าน้อยแม่จะไปแล้วนะ
ไม่ไม่เอา อยาก
หืม
คุย
อยากคุย
คุยคุยก่อนได้ไหม
เอาคุยก่อนได้ไหมเอาพี่พี่ขอสติกเกอร์พี่พี่หน่อยบอกสิ
พี่พี่เอาสติกเกอร์ได้ไหมเอาสติกเกอร์ Hello Kitty
มีเหรอ <laughs> พี่พี่เขาจะมี Hello Kitty เหรอ เอาเป็นรูปหัวใจไหมล่ะ พี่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 ส่งหัวใจให้หนูหน่อย
เอาเอา พี่พี่ เอาพี่พี่พี่เอาเอาเออ
ยายเรียกยายก็ได้พี่พี่ไม่รู้ คุณยายส่งหัวใจให้หนูหน่อยค่ะ
ยายเอาเอาหัวใจได้ไหมสติ๊กหัวใจสติ๊กเกอร์
โอ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้ลูกฮะ
เย้
<laughs> พี่อะไรคะ อ่านออกไหมอ่านชื่อไหม ตัวอะไร ตัว A
พี่พี่พี่
ตัว A
พี่พี่พี่
ชื่อเห็นไหมพี่อันนา
พี่อันนา
อืม
พี่พี่
ฮะ
พี่พี่
พี่พี่ไม่ใช่ปี้ปี้อะไรล่ะพี่พี่คือเป็นพี่
พี่
<laughs> เออรัก
พี่พี
รักษาสุขภาพนะคะ ขอ่บคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่พี่ ขอบคุณ ค่ะ
take care เช่นเดียวกันนะคะ
หัวใจให้เซ
หัวใจให้เซขอบคุณค่ะ
เอาสติกเกอร์อีกอันหนึ่งให้เซได้ไหม
โอ้น้องเซ
เอาเอาสติกเกอร์หัวใจอีกรูปอีกอีกรูปอันเดียว
โอเค โอเค เดี๋ยวพี่เขาส่งให้ เดี๋ยวพี่พี่เขาส่งส่งขอขอสติ๊กเกอร์ให้น้องเซหน่อยค่ะ น้องเซพูดเก่งไหมคะ น้องเซกี่
พูด เซพูดเก่งแล้วก็เอาสติกเกอร์ให้เซได้ไหมพี่พี่
<laughs> น้องเซกี่ขวบแล้วลูก
เอสี่
สี่ขวบหกเดือน สี่ขวบครึ่งบอกสิ
สี่สี่ขวบครึ่ง
สี่ขวบครึ่งแล้วค่ะ
เอาเอา
เมื่อไหร่จะ birthday ห้าขวบอ่ะ
เอาเอ่อสติกเกอร์ให้เซได้ไหม
อืม นี่ไง นี่ไงหัวใจมาแล้วนี่ไง พี่หัวใจมาแล้ว โอเค
อี
อ่ะบ๊ายบายหน่อย ใครลองปิด นี่ นี่ติ๊กเกอร์อะไร
สติกเกอร์
<laughs> พี่อันนาน่ารักมากเลยค่ะ ติ๊กเกอร์
นั่นพี่ พี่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  เออพี่ ยายยายน่ารักแท้
<laughs> เป็นรูปอะไรรูปนกใช่ไหมคะ อืม
รูปนก
อืมโอเค
พี่พี่น่ารักแท้
อ่ะปิดหน่อย ปิดไลฟ์ให้แม่หน่อยค่ะ
โอเค
ปิดไลฟ์ให้หน่อย บ๊ายบายหน่อยค่ะ
ปิด
บ๊ายบายทุกคน
ได้
นี่มีหัวใจมาแล้วนี่ เต็มเลยนี่ <laughs> น่ารักมากเลย เด็กน้อย เด็กน้อยชอบคุย
เอาสติกเกอร์อีก
จะเหมือนแม่แล้วค่ะ เพราะแม่ไลฟ์วิดีโอบ่อยๆ นี่คนนี้เนี่ย
พี่พี่
ชอบ น้องเซชอบให้แม่อัดวิดีโอใช่ไหม
เอาสติกเกอร์ได้ไหม
เซชอบให้แม่อัดวิดีโอ <laughs> น้องเซ น้องเซชอบถ่ายรูปใช่ไหมคะ
เอาสติกเกอร์อีก
เอาแม่ถามก่อนชอบถ่ายรูปใช่ไหม
ชอบถ่ายรูป
ชอบให้แม่อัดวิดีโอใช่ไหม
อ่ะ ชอบเอาสติกเกอร์ได้ไหม
<laughs> พอแล้วค่ะ จะไปแล้วนี่เขาติ๊กเกอร์
แค่อันเดียวสติกเกอร์
<laughs> ทำไมขี้อ้อนอย่างนี้อ่ะ เอาปิด ปิดวิดีโอให้แม่หน่อยบอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เปิ้ลด้วย
เราอย่ากดแชร์ให้มาม่า
อย่า อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ให้แม่เปิ้ลด้วยค่ะ
กดใจให้มาม่าค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊าย
<laughs>